ข้อความต่างมิติ จากปรมัตถะปรมาจารย์ทูตสวรรค์ Master Jesus ก็คือประวัติของพระเยซูในโลกเนี่ยก็คือมีแม่ชื่อมาเรียแล้วก็พ่อชื่อโยเซฟนะคะการเกิดของพระเยซูที่เยรูซาเล็มเนี่ยก็เนื่องจาก พระแม่มาเรียนะคะพระแม่มารีเนี่ยก็คือแบบตั้งครรภ์โดยไม่ได้แต่งงานหรือมีคู่ครองอะไรคืออยู่ๆก็พระเยซูก็ลงมาเกิดในครรภ์ของพระแม่มารีนะคะก็ออกก็ออกมาเป็นพระเยซูแล้วหลังจากนั้นก็มีนะคะเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะชื่อโยโจเซฟนะคะโจเซฟ เขาก็มาดูแลเหมือนเป็นพ่อก็ดูแลคนสามารถไปดูทาง Google อะไรได้นะคะประวัติของพระเยซูคือท่านลงมาเกิดในโลกนี้ ก่อนเพื่อให้คนตื่นรู้ว่าเหมือนพระพุทธเจ้าของเราให้ตื่นรู้ว่าโลกของเราเนี่ยน่าจะมีความสุขช่วยเหลือมีน้ำใจให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ก็เป็นสารจากท่านนะท่านเป็นผู้อำนวยผู้อำนวยการโลกอยู่ มิติเดียวกับพระพุทธเจ้านะคะมาดูแลโลกเป็น Master เยซู Master บุตดะที่จุไรเคยเล่าไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะก็สารจากเยซูเยซูอาคุณคือใคร ฉันคือผู้ที่เคยอยู่ในหมู่พวกท่านและรู้จักพระองค์ในชื่อพระเยซู ฉันไม่ใช่พระเยซูในประเพณีคริสตจักรของคุณหรือพระเยซูในงานเขียนทางศาสนาของคุณ ฉันคือเยซูอาเบนโยเซฟฉันมีชีวิตอยู่อย่างคนมีเลือดเนื้อ ฉันบรรลุถึงจิตสำนึกของพระคริสต์ก่อนคุณแต่ในการนี้ฉันได้รับการสนับสนุนจากพลังเหนือจินตนาการในปัจจุบันของคุณการมาถึงของฉันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับจักรวาลฉันเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับสิ่งนี้ มันไม่ง่ายเลยฉันไม่ประสบผลสำเร็จในความพยายาม ที่จะสื่อให้ผู้คนเห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีความเข้าใจผิดหลายอย่าง ฉันมาเร็วเกินไป แต่มีคนมาการมาถึงของฉัน เหมือนกับการโยนหินลงไปในบ่อปลาขนาดใหญ่ ปลาทั้งหมดหนีไปและหินก็จมลงไปในความลึก อย่างไรก็ตามมีคลื่น ที่สังเกตเห็นได้ในภายหลังอาจกล่าวได้ว่าจิตสำนึกที่เขาต้องการถ่ายทอดนั้นทำงานใต้ดินของเขาหลังจากนั้นบนพื้นผิวของสระมีใบปลิวอยู่ไม่ขาดสายเจตนาดีแต่ตีความผิดจึงมาพบต่อสู้กันแทนข้าพเจ้า ผู้ที่ถูกสัมผัสด้วยพลังงานของฉัน ซึ่งถูกกระตุ้นด้วยแรงกระตุ้นของพลังงานคริสต์ ไม่สามารถประสานเข้ากับความเป็นจริงทางจิตใจและร่างกายของพวกเขาได้ เป็นเวลานานก่อนที่จิตสำนึกของพระคริสต์จะเหยียบแผ่นดินโลก แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว และข้าพเจ้าได้กลับมาแล้ว และข้าพเจ้าได้พูดผ่านหลายคน ผ่านทุกคน และสำหรับทุกคนที่ต้องการฟังข้าพเจ้า และผู้ที่มาเข้าใจข้าพเจ้าจากความสงบในใจของพวกเขา ฉันไม่เทศและไม่ตัดสิน ความหวังที่จริงใจของฉัน คือการบอกคุณถึงการมีอยู่ของความรักที่กว้างใหญ่ และไม่รู้จักหมดสิ้นซึ่งเข้าถึงได้ตลอดเวลา ฉันเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกที่ใหญ่กว่ามาก เป็นตัวตนที่ใหญ่กว่า แต่ฉันเยซู เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนนั้นหรือขอบเขตของจิตสำนึก ฉันไม่ชอบชื่อเยซูจริงๆ เพราะมันกลายเป็นชื่อที่ผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ฉันยืนหยัด พระเยซูเป็นทรัพย์สินของประเพณีและอำนาจของคริสตจักร มันถูกหล่อหลอมให้เหมาะกับผลประโยชน์ของปรมาจารย์ของคริสตจักร ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา มากจนตอนนี้ภาพลักษณ์ของพระเยซูที่เห็นอยู่ทั่วไป ห่างไกลจากสิ่งที่ฉันยืนหยัดอยู่มาก จนฉันจะยินดีจริงๆถ้าปล่อยให้มันเป็นไป เลื่อนลอยและเป็นอิสระจากมรดกนั้น ข้าพเจ้าคือเยซูอาบุรุษผู้มีเนื้อและเลือด ฉันเป็นเพื่อนและพี่ชายของคุณ ฉันคุ้นเคยกับมนุษย์ในทุกด้าน ฉันเป็นครูและเพื่อน อย่ากลัวฉันเลย กอดฉันเหมือนกอดญาติคนหนึ่งของคุณ เราเป็นครอบครัว ข้อความต่างมิติต่อมาก็เป็นข้อความจากมารี ซึ่งเป็น พระมารดาของพระเยซูในโลก สามดี นะคะ ข้อความจากมารีและพระวิญญาณบริสุทธิ์ แก่ผู้ที่ตื่นขึ้น ในจักรวาลมีการสำแดงสามอย่างของพระเจ้า โดยผ่านพระลักษณะสามประการคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ มุมมองอันสูงส่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขับเคลื่อนโดยแหล่งที่มาของพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงหรือแม่ของโลก การสำแดงที่ไม่รู้จักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือสิ่งที่กำลังดำเนินแผนการตื่นขึ้นของมนุษยชาติส่วนใหญ่ และการตื่นขึ้นที่ขับเคลื่อนโดยจักรวาลนั้น ไม่มีศาสนา มีเพียงแก่นแท้ และแก่นแท้ของมันคือความรักสากล ความรักที่ขับเคลื่อนจักรวาลทั้งหมด และนำจิตสำนึกไปสู่การเรียนรู้และประสบการณ์ชีวิต แหล่งที่มาของพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงหรือแม่ของโลก คือสิ่งที่อยู่ในวัฏจักรของการตื่นขึ้นกำลังทำงานทางจิตวิญญาณในส่วนที่สำคัญของมนุษยชาติ ซึ่งก็คือเยาวชน เนื่องจากในยุคนี้เยาวชนมีศักยภาพ และไฟภายในสำหรับการทำให้เป็นจริงและเป็นรูปธรรมของแผนสวรรค์บนโลก ด้วยเหตุผลนี้แหล่งที่มาของพลังงานสตรีอันศักดิ์สิทธิ์จึงปกป้องการตื่นขึ้นของหญิงสาวที่อายุน้อยที่สุด เนื่องจากการต่อต้านไม่ได้มีอิทธิพลเหนือพวกเขา และหากมีพวกเขาจะไม่มีปัญหาในการเปลี่ยนแปลงพวกเขา เยาวชนในยุคนี้ต้องแสดงออกถึงโครงการสันติภาพและมโนธรรม โครงการที่ส่งเสริมการแสดงออกของฐานแห่งสันติภาพบนผืนผิวโลก ในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้ง และการสร้างจิตสำนึกผ่านการปลุกสู่ชีวิตของจิตวิญญาณ และความตระหนักในการดูแลและความรักของโลก เช่นเดียวกับราชอาณาจักรของธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้นี่จึงเป็นวัฏจักรที่เยาวชนต้องอยู่รวมกัน เพื่อในหมู่เยาวชน พวกเขาไม่เพียงแต่แบ่งปันและดำเนินชีวิตในวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ และภราดรภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพรสวรรค์ภายใน ที่จะทำให้พวกเขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ด้วยของยุคสุดท้าย และในระดับหนึ่งของจิตสำนึก ถึงระดับจิตวิญญาณ ชายหนุ่มแต่ละคน มีความมุ่งมั่นต่อแหล่งที่มาของพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของสตรี และในฐานะลูกและทายาทของแหล่งที่มานั้น พวกเขาจะได้รับการสนับสนุนและกำลังที่จะดำเนินการตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า แหล่งที่มาของพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงนั้น รวมเอาจิตสำนึกของเยาวชนของโลก และมันคือจิตสำนึกของเยาวชน ซึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญของมนุษยชาติ จะต้องได้รับการปกป้องเพื่อให้คนหนุ่มสาวค้นหาความหมายของการยกระดับของจิตสำนึกผ่านการบริการด้านมนุษยธรรม การปกป้องราชอาณาจักรที่น้อยกว่า จิตวิญญาณที่รวมกับการสร้างและการแสดงออกของดนตรีศิลปะและการเต้นรำ เป็นข้อความของการตระหนักรู้ ความสามัคคีและสันติภาพสำหรับโลก ก็เป็นข้อความจากพระแม่มารีและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อความต่างมิติจากทูตสวรรค์นะคะ พระคริสต์และพระมารี ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขแล้วก็ไปได้ปฏิบัติตามนะคะ ช่วยในเรื่องการตื่นรู้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นมามากมายเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ก่อนนะคะเราก็ทำใจได้ก่อนและเราก็จะรอดพ้นภัยต่างๆถ้าเราได้เปลี่ยนได้มาตื่นรู้แล้วก็ปรับขึ้นพลังงานของเราให้สูงขึ้นตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะปลอดภัยมากกว่าคนที่เขาไม่ต้องการที่จะมาตื่นรู้หรือไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ